อุ๊ยครูออนทำไมวันนี้ครูออนใจดีจังเลยอะคะเลี้ยงข้าวเหนียวหมูปิ้งพวกเราด้วยนั่นน่ะสิคะ ไม่เคยเห็นครูออนมุมนี้เลยอะหุบปากแล้วกินกินเข้าไปเถอะค่ะคุยอะไรกันเยอะแยะคะ เกิดมานี่ไม่เคยคุยกันเลยเหรอ หนูกินไม่เป็นนะคะครูออนคืออะไรอะคะ เนี่ยกินเข้าไปเถอะจ้าโกโก้ ถ้าไม่กินเนี่ย ก็ให้หมาครูออนหมายถึงหมาตัวไหนเหรอคะไม่รู้สิ เธอคิดว่าหมาตัวไหนล่ะจีจี้ฉันกินไม่ลงแล้วว่าเอาไปให้หมาแก่ดีไหมอุ๊ยนั่นน่ะสิว่าแต่หมาแก่น่ะจะเคี้ยวได้เหรอมะนาวน่าสงสารเนาะอยากพูดอะไรก็พูดนะ เพราะว่าฉันเองเนี่ยก็ไม่มีเวลามาเสวนาด้วยหรอกเพราะว่าตอนบ่ายเนี้ยฉันจะไปฮ่องกง ฮ่องกงที่ว่าเนี่ยหมายถึงฮ่องกงที่แปลว่าคุกเหรอคะ อะไรของเธอผอ.ปิ่นเนี่ยให้เงินครูออนมาแสนหนึ่งเพื่อเป็นงบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนแต่ครูออนเนี่ยเลี้ยงแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วเงินที่เหลือเนี่ยไปไหนนะ แล้วจะทำไมหรอผอ.ปิ่นอะไรของเธอนั่นน่ะฉันต้องกลัวด้วยเหรอครูแน่ใจนะคะก็แน่ใจสิดูปากฉันนะ อีปิ่น ทำไมฉันพูดได้อ่ะผอ.ปิ่นคะได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะเข้ามาได้เลยค่ะ ครูออนผอ.เนี่ยได้ยินครูออนเต็มสองหูเลยนะผอ.เนี่ยผิดหวังในตัวครูออนมากเลยนะรู้ไหมเออขอโทษนะคะผอ.ปิ่นออนคิดว่าเด็กมันอำเล่นนะคะออนก็ผิดหวังในตัวเองเหมือนกันค่ะผอ.ปิ่นคือว่าออนไม่ได้ตั้งใจอะค่ะออนขอโทษนะคะกราบเท้าค่ะ คนทำผิดเนี่ยก็ต้องกราบเท้า หุบปากไปนะอีมะนาวไม่เห็นหรอว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันเนี่ยบางทีครูออนเนี่ยก็ต้องกราบเท้านะ เพราะว่าครูออนเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ของชาติแม่พิมพ์ทำผิดเนี่ยก็ต้องยอมรับผิด เข้าใจไหม ค่ะ